หน้าเกสปทุกวันเราสวดอนัอนตตะคณาสตดหลังธรรวัดรเสร็จช้าวสุดว,วันนี้เปลี่ยนมาสวดอาทิตตปริยายสุดเป็นบทเกี่ยวกับประวัติของอุเวรกษัตรนาทิกษัะยขายาศีษกษัตะิะดินสามพี่น้องพี่อุปเทเจ้าแสดง แสดงทําให้ฟังที่เรื่องเรื่องเกี่ยวกับไฟทั้งสามกองราคาโทสะโมหะ98เอวัมเมสตา โกตาทเสนะตัตตะระโคภะคะวะภิกขูอามันเตยัสสะภังภิกขเวอิตังเกญจเวกเวสะภังอาทิตังจะคงภิกขเวอิตังรูปะ

Mito tang adit, tang tata adit, Tato tawinyanang adit, Tang sotatang bata adit, Tayang bidang kang wa ado kama kang wa tam pi aditang tang ge ana adi tang adi ado kaki mo cara malan อิอาทิตันติวัฏฐามิภาณะอาทิตังคันธาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานะสัมปัสโสอาทิตโยัมเ

ปิตังจะสิยาจะรามลเนอนัสโสเกอิปริติเวอิโตเกอิโตเตญุปายาเสอิอาทิตตันติ <muchas>

น나아อาทิตย라마라ง아나소ิญาชามะรัญเย이오 바야 สเก

dạng mang tăm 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 to tăm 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 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สาวะคนพุทธจาคตสมิงติณีปินทติรูปะสุวินิปินทติจาคุวิญญาเนปินิปินทติ เปินิพินดติยามปิดาจกุสัมปะตาปัจจายาุปัติเวทายังโซคังวาโซกวาโซกังวาควาตัดสมิงปินิพินดาติโสตตัดสมิงปินิ ゅ Da za sufini pinda di sota winyae pini pinda di sot sota sampaise vii pindadiyaambi sota sampaise Up jadi wedaanggo kang wa นิพินตาดทิคานาตจงมินิพินตาดทิคันสุปิเนพินตาิคานวิญญาณินิพิน

กามิปิเนปินดาติจิวหายาปิเนปินดาติราเตสุปิเนปินดาติจิวหาวิญญาณนปิเนปินดาติจิวหาสัมผัสเสวิติปินปินดาติยามปิทางจิวหาสัมผัสสัพพตยะยาอุปัญาติเวทายตังสุขังวาโตขัง वा अदोकमसुकं वा समीक्षिणि पिन्दतिकाय समीपिने सुपिनि भिन्दतिकाय विञ्जाने विनिकायत भासे विनि भिन्दति यं

ति धाम्मे भिन्दति मनोविन्येविनि भिन्दति मनोजाम्बे विनि भिन्दति अम्बितां सुखं वादोकम् วาดูขมาตุกังวัตรตัมิงปินิปินตัดิณิปินทางวิราชิติวิราคาวิมุตจติวิมุตตาตัมิงวิมุตติเมติยานังโหติขินาชาติวสิตังพระมัจเริยงกัค कलनि अङ्ग्नाभरङ्गीता याति पचनातिथम जना देवि हिम तमिल् जपनव य อัญญมาเน a t ตตาภิกขุหัสสหัสสะสะอนุปา i ายะอาตเวห n จิต i านิวิ